วงพิมพ์ได้ข่าวว่าเมื่อสักครู่เห็นอยู่มือกลองเป็นผู้หญิงด้วย เก่งมากๆนะคะเดี๋ยววงต่อไปค่ะ Eternal เตรียมตัวเลยนะคะ ต่อจาก Eternal จะเป็น Street Brand นะคะ Thirties standby ข้างเวทีเลยนะคะ ต่อจาก Thirties จะเป็น Next to Horner อรชรนะคะ ไล่เรียงลำดับตามนี้นะคะ ตอนนี้ Eternal พร้อมหรือยังจ๊ะ หันไปเงียบไม่มีใครคุยกับโปโปคุยกับคนข้างล่างต่อแล้วกันนะคะ แอบดูกรรมการเขาเมาส์มอยกันดีกว่า กรรมการตอนนี้ตีนกาขึ้นมา4เส้นแล้วนะคะ ดูจากสีหน้าท่าทาง เพราะว่าตัดสินยากเหลือเกินนะคะ ส่วนใครให้กำลังใจวงไหนกรี๊ดกราดกันได้ อาจจะมีผลต่อคะแนนด้วย อาจจะมีรางวัลขวัญใจมหาชนอะไรก็ได้ ส่วนใครที่อยากจะเชียร์วงไหนเชียร์ทีมไหนนะคะ ส่ง SMS มาโหวตกันได้ พิมพ์ตอประตักเว้นวรรคถอสันฐานตามด้วยพยานใหญ่และปิดท้ายด้วยนฤคหิตนะคะ ไม่ต้องพิมพ์กันได้ฝั่งนี้บอกหาไม่เจอตั้งแต่ตอประตักแล้วค่ะพี่ โอเค Eternal พร้อมแล้วเรามอบเวทีให้กับ Eternal ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนเซนต์โจเซฟบางเอกนะครับ พวกเราชื่อวงว่า Eternal นะครับ พวกเราอยู่มัธยมศึกษาปีที่2ครับ เพลงแรกที่เราจะเล่นนะครับ ชื่อเพลงว่าดินแดนแห่งความรักครับ ขอทำการ sound check ก่อนสักครู่นะครับ จะขอรู้คำว่ารักทุกคำที่ฉันไม่เคยเอ่ย ขอคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอรวมคำว่ารักเหล่านี้ มีความหมายและคุณค่า ขอมาบอกไว้เธอ ผู้ เดียว สวัสดีครับ คงจะมีรักที่รออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีใครสักคนรออยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนานคงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ เจ็บมาแล้วตั้งกี่ครั้งจากความรักพังทลาย จะมีใคร ที่เป็นคนสุดท้าย จากคนนั้นอยู่แห่งไหน จะไกลแสนไกลเท่าไหร ก็จะไป ที่ดินแดนแห่งนั้น จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันไม่เคยเอ่ยขอคืนจากใครที่เคยผ่านเข้ามา จะขอคำว่ารักเหล่านี้ก็มีความหมายและคุณค่า ขอมาบอกให้เธอผู้เดียว จะบอกว่ามันน้ำและคุณเขาทะเลทราย ไกลก็ไรจะไปให้ถึง คงจะมีรักที่รออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ตรงนั้น คงมีความหมายใดซ่อนอยู่ในการรอคอยที่แสนนาน คงจะมีสักวันฉันคงได้เจอ คำว่าฟ้าเป็นน้ำและคุณเขา ข้ามเป็นน้ำและท้องทะเลกว้างไกล ฉันจะไปหาเธอ ที่ขอคำว่ารักเหล่านี้จะมีความหมายและคุณค่า ก็มาบอกไว้เธอผู้เดียว คงจะมีรักที่รออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง ครับ
และนี่ก็คือ Eternal ค่ะ ฉันเห็นนักร้องนำและฉันรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นจากเสียงหรือว่าสรีระการันตีได้เลยทำให้พวกเราอบอุ่นได้อย่างแน่นอนนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นวง Eternal นั่นเองนะคะวงต่อ